นิทานเรื่อง กบกับหนู ณ แม่น้ำอันแสนกว้างใหญ่ มีฝูงกบและฝูงหนูมาอาศัยอยู่รอบๆอย่างมีความสุข อยู่มาวันหนึ่ง เจ้ากบตัวหนึ่งมีเรื่องทะเลาะกับเจ้าหนู เลยยุแยงกบตัวอื่นๆให้เกลียดพวกหนู และวางแผนยึดครองแม่น้ำแห่งนี้มาเป็นของพวกตน พวกหนูได้ยินที่พวกกบคุยกัน ก็รู้สึกโกรธ จึงประชุม เพื่อหาวิธีรับมือฝูงกบ เมื่อกบกับหนูมาพบกัน จึงทะเลาะและต่อสู้เพื่อขับไล่อีกฝ่ายออกไปจากแม่น้ำ ในระหว่างที่หัวหน้ากบและหัวหน้าหนูต่อสู้กัน เขาก็ไม่ทันได้ระวังตัว มีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินมา จึงจับทั้งคู่ไปกินเป็นอาหารอย่างง่ายดาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทะเลาะกันเป็นโอกาสให้ผู้อื่นฉกฉวยเอาประโยชน์ไป